สวัสดีจ้า อัน พ่อใหญ่เลิกงานแล้วก็ย่าง โอ้คนมาย่างหลายกันเนาะย่างเลาะออกกำลังกาย <laughs> คือเก่าละจ้ะเบิ่งหมากแอปเปิ้ล ส้มคือเก่าละจ้ะ มาเก็บหมากอันนี้แหม อันสุเทือไปทั้งฟังพุ่นน่ะเนาะทั้งแถบทั้งพุ่นคนก็หลายๆญาติกันเอาขี่รถมาเอาบันไดมาต่อย <laughs> มาขึ้นเอา อันทางนี้บัดทางหมองเจ้าของอยู่บ่มาเบิ่งจักเทื่อ บ่อึด อืม เบิ่งจ้ะพี่น้องข่อยเก็บข้าวเดียวได้เต็มถุงจ้ะ เบิ่งติแหละหลายแห้งแหม โอ้ยจะมันหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยกันพี่น้อง ดกคักดกแน่ อืม ไปหาแต่ทางอื่น บัดอยู่ใกล้ๆเจ้าของบ่มาหาจ้ะ เก็บข้าวเดียวเต็มถุงพุ่นท้องพ่อใหญ่พุ่นเบิ่งพ่อใหญ่ก็เก็บอยู่ทางพุ่นคนละต้นพุ่น พ่อใหญ่เก็บอยู่ต้นพุ่น อันนี้หมู่บ้านน่ะหมู่ข่อยอยู่ทางพุ่นจ้ะ ย่างขึ้นมาว่าสิไปป่าจ้ะข่อยว่าสิไปเลาะป่า อืม ทางพุ่นละย่างมาทางพุ่นจ้ะทางหมู่บ้านจ้ะ มันมีคนมาเลาะเล่นมาเนี่ยามมื้อแลงก็สิย่างออกกำลังกายจังซี่นะ เนี่ย เบิ่งเจ้ป่ามันจ้ะพี่ หล่นเต็มอยู่หมักไว้โนดกับอันหมักแอปเปิลจ้ะ อืม อันหล่นสาบลาบเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ข่อยอันซ่อนหมักแอปเปิลคือเก่า อืมมันแสบกว่าหนอต้นนี้เนี่ย เอ้ยจะแม่นคักแม่นแน่เนาะ จะว่าบ่ อันที่เรียกว่าสิขึ้นไปเลาะป่าซื่อๆนะพี่น้องอืม บัดพอพอดีว่ามาแวะเบิ่งนี่ก่อนมื้ออื่นจังเสียนมาเก็บว่าซั่น อันพายกระเป๋ามาแล้วมัน เสียวมือบ่ได้มันหนักแม่นบ่พอคิดเบิ่งเต็มอยู่เทศมันก็เนาะมันก็เปิ้นแซ่บบ่ อืมมันก็แซ่บอยู่จ้ะ อืม มันหลายกินบ่อย่างเนาะ อืม อืมพ่อใหญ่เก็บให้ต้นพุ่น ทางพุ่น มันหล่นแหม มันหลอนออกเลยเนาะมันออกจากในกระบอกมันนี่ดีแห้งบ่ต้องไปทุบ อืมหน่วยใหญ่ใหญ่จ้ะ เฮ้ยมาพอมองมันเนาะ อันไปหยาดแต่อัน น้ำเขาอยู่อันเขาเอาบันไดอัน แลนตำกันอยู่บัดดังพี่มองเจ้าของอยู่บ่มาเอา ดกแห้งจ้ะ เห็นบ่จ้ะทางหมู่บ้านพุ่นละย่างมาทางพุ่นติ เลาะมาเลาะมาจั่งซี้ติมาพอต้นมันนั่น ข่อยก็ย่างแวะมาก่อนว่าซั่น อืม แวะมาแล้วกันเห็นแล้วก็เก็บโลดติจะว่าบ่ <laughs> บ่ปล่อยให้รอดมือดอกก็แต่ว่าสิมาเอามือใหม่ ห่วยบ่เหลือจักบ่เหลือแล้วข่อยว่าอืมมันก็หมดแล้ว แม่นบ่จะว่า ไปพี่น้องหาไปเลยๆเก็บไปน้ำกันจ้ะ โอ้ยหลายแฮง ก็สิแบกเมื่อใดบ่ อืม หน่วยใหญ่ๆนะจังสิเอาน้อยๆน้อยๆก็บ่ต้อง เก็บมันดอกเนาะ มันหล่นมันอยู่ในหญ้ามันหันเนี่ยบ่เห็นมื้อนี้อากาศมันคือไข้แน่อยู่เด้ล่ะ แดดคือสิแดดแต่ว่าฝนก็ตกเศร้าล่ะ อืมคนกำลังมาย่าง หน่อยมันหล่น นี่จ้ะ มันอยู่ในป่าจังสิเนาะ เนี่ยมันหล่นนะเห็นมันหล่น มันร่วงแบบนี้จ้ะ มันใหญ่ๆยังสิก็เก็บเอาติ ปุ่นโคโลคีเลอยู่ เห็นให้ก็เห็นอิท้องหัวต้นเนาะอยู่เมืองนอกก็ได้ โอ้ยคักบ่จะว่า อยู่เมืองนอกก็สิมาเล่นเก็บ บักเหลื่อมบัดนี้แม่ มันก็แซ่บเนาะอยู่ซื่อๆแม่นบ่ล่ะเขาก็ เก็บเอาไว้ อันน่ะมันบ่ได้ว่ามีสุยามเด้จ้าพี่น้องบอกไว้ก่อนอันเนี้ย มันมีเป็นยามเป็นช่วง อืม มันบ่ได้ว่าสิออกตลอดยามให้เจ้าเด้อ เออคันมันยามมันมีก็ต้องเก็บ เก็บไป ไปไว้ห้องไปไว้หยังสิเนาะเวลานั้นเฮาก็ สิได้เอามากิน หลายแฮง จ้ะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลย มันอยู่ใน ตรงเนี้ย ช่างพุ่นก็เอาบ่ไหวเด้อพ่อใหญ่ข่อย หลายแฮง เว้อ น้ำปัก มาค่ะทุกคนมาเก็บน้ำกันจ้า มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้าเนี่ย เอ้ยที่แรกย่างมามันหนาวบัดนี้ เอาไปมาคือห่อนวะ อุตส่าห์ใส่เสื้อผ้าอย่างหนามาเลยอย่างหนาตาช้าง อุ่นพ่อใหญ่เขาก็ได้หลายหน่วยได้เพิ่นซอยกันเก็บ คนละต้น เอ้ย มันเสียไปบ่ได้หรอกข่อยว่ามื้ออื่นจังสิมาใหม่บ่วะเนาะ มันหนัก บ่แม่นธรรมดาเลยมันหนักเลยจ้านี่ ว่างกล่องใส่ละ พี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยนะมันสั่นๆ เพราะว่าวางกล้องไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ หญ้า น้ำก็ไหลจ้ะ เห็นหยังก็อยากเก็บอยากอันนี้เนาะว่าบ่ให้ไทบ้านเขาเบิ่งอ่ะละเออ เขาเบิ่งบ่เบิ่งบ่หูละหากว่าเก็บ มันก็ อยู่ว่างๆเนาะจะว่าบ่บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ถ่ายวิดีโอวิดีโอจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยมันล้มจ้ะ เมื่อกี้มันล้ม อืมข้าวเดียว เต็มถุงแล้วจ้ะ หนักได้มันก็สิเอาไปบ่ได้มื้ออื่นก็สิมาเก็บใหม่บ่ จะว่าบ่จ้ะ เฮ้ย บ่ไปเล่นเอาน้ำเขาก็ได้บัดนี้สิเอาน้ำมูนี่ล่ะมันดกหลาย เต็มต้นอยู่ อิ่ม เต็มถุงอ่ะเนี่ยพ่อใหญ่ก็ได้เต็มถุง ข่อยก็ได้เต็มถุงจ้ะ คันสิฮอดถามมือใหม่มาก็สิบ่เหลือติจะว่าบ่ คันคนเขาเห็นเฮาเก็บแล้วเขาก็สิมาเก็บที่เจ้า อืม มองแรงมองแรงอยู่พ่อใหญ่เขาเห็นหยังด้วย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้ยเมื่อย ทั้งเบาทั้งเนี่ยเนาะ ลายติแหละ อุ้ยมันหลอนย่างดีแล้ว เห็นไหม <laughs> มันหลอนออกย่างสวยงามเลยจ้ะ เอาไปตากไว้ถ้ากินฮอดปีหน้าปีหยังสิเนาะมันบ่ได้ว่าสิมีตลอดเด้จ้ะพี่ อืม เก็บไว้ติ เออ เป็นยามว่างก็จังสิแกะเอา ในมันอืมเอาในมันกินนะยามมันว่างก็จังสิเก็บเอาในมันเนาะ โอ้ยข้อยก็ แห้งเก็บแห้งหลายข่อยสิพ่อก่อน <laughs> สิบอกพ่อใหญ่ว่ามื้ออื่นจังมาเอาดีกว่า Darling morgen ดีกว่าเนาะ Voll viel viel Morgen komm Auto เนาะ เดี๋ยวโอเค โอ้ยข่อยสิไปก่อนพี่น้องมันมันหลายแห้งมัน อันมันหนักบัดนี้ข่อยใส่ข่อยอันพายเป้มาแหม อืม ข่อยพายเป้มาแล้วมันไหน มันหนัก ข่อยก็เลยว่ามือใหม่ก่อนเนาะ <laughs> ก็ยังเก็บอยู่ได้เสียดายมันอาจจะว่าบ่นะ จ้ะมันร้อนหรอกแหละ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ ฝากไว้แน่จ้ะ อืม ต้นเฮามันก็ อันไปไทยจังสิละจ้ะพี่น้อง มันบ่คือบ้านเฮาดอกมันก็ ย่างตรงไห้ตรงนางสิคือเก่าล่ะเบิ่งเอาวิว ธรรมชาติงามๆ
Wo, wo, ja, wo, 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 ja.
ฟินเลย ไปกันด้วยจ้ะมีคนอันมา หลายนะ ก็เกณฑ์ไง อ่ะฟิไลมอ เกน
Ja, hey, mal gucken.
ฟิไลมอเกนเนาะ
Ah.
อืม มีคนมาหลายแล้วไปกันด้วยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ